สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้คลิปนี้ผมจะมาทดลองการต้มไข่โดยใช้แสงอาทิตย์นะครับ ก็มีอยู่ห้าอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเอาไข่เปล่าๆ ไปตั้งตากแดดนะครับ อย่างที่สอง เอาไข่ใส่ในแก้วแล้วพาไปตั้งตากแดด อย่างที่สาม เอาไข่ห่อกับกระดาษทรายสีดำแล้วพาไปตั้งตากแดดนะครับ อย่างที่สี่ เราจะเอาไข่ห่อด้วยสังกะสีนะครับ แล้วพาไปตั้งตากแดด แล้วอย่างสุดท้ายนะครับ เราจะเอาไข่ใส่ไปในเม็ดทรายนะครับ เป็นเม็ดหินนะครับ แล้วพาไปตั้งตากแดด ดูซิว่าแบบไหนไข่จะสุกกว่ากันนะครับ มาทดลองกันดูนะครับเพื่อนๆ ไปทำกันเลยครับ อันดับแรกและอันดับที่สองนะครับ อันดับแรกอันดับที่สองเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันแล้วครับ เพราะว่าเราไม่ต้องห่อนะครับ เรามาดูอันดับที่สามและอันดับที่สี่ อันดับที่ห้ากันเลยดีกว่านะครับ เราต้องห่อนะครับ เราจะต้องจัดการมันก่อนนะครับ มาดูเลยครับ นี่นะครับ เราจะเอาไข่ใส่ไปข้างในแบบนี้นะครับ นี่ แล้วเราก็ห่อด้วยกระดาษทราย กระดาษทรายสีดำนะครับ เพราะว่ารู้ๆ กันอยู่นะครับว่าสีดำมันจะดูดแดดนะครับ มาลองดูกันนะครับ หลายๆ วิธี นี่ แล้วก็อันนี้เราจะใช้แบบแผ่นสังกะสีนะครับ นี่แผ่นสังกะสีที่เขาไว้ใช้หลังคา ที่ทำหลังคาขนำอะไรแบบนี้ครับ ดูซิว่าความร้อนจากแดดที่มันกระทบสังกะสีเนี่ยจะสามารถทำให้ไข่สุกได้หรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ เราตั้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ ว่าเราห่อสังกะสีก่อนดีกว่า แล้วก็เอาไข่ใส่เข้าไป นี่คือการทดลองนะครับ เป็นการทดลองนะครับ เพื่อที่จะลองดูนะครับ ในสถานการณ์ที่เราไม่มีไฟฟ้านะครับ ไม่มีไฟนะครับ ว่าจะสามารถต้มไข่สุกได้หรือเปล่า ลองครับ แล้วนี่ครับ เป็นหินแบบนี้นะครับ เม็ดหินนะครับ แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไป แล้วเราก็เอาหินใส่ลงไปตามนะครับ นี่ใส่ลงไปเลยครับ นี่ ใส่แค่นี้ก็พอนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปตากแดดกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ผมจะให้ตากแดดทั้งวันเลย เดี๋ยว 5 โมงเย็นเราค่อยมาเก็บกันอีกที ไปดูกันครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 นาฬิกา 50 นาทีนะครับ เราก็นำไข่ไปตากแดดกันเลยนะครับ ครับทุกคนครับ นี่ก็เอามาตากแดดแล้วนะครับ นี่วิธีที่ 1 นะครับ ที่เราเอาไข่เปล่าๆ มาตากแดดนะครับ วิธีที่ 2 นี่เลยครับ เราใส่แก้วนะครับ สังเกตเห็นนะครับ มีแสงที่ลอดผ่านแก้วมานะครับ และวิธีที่ 3 คือเราใส่กระดาษทรายสีดำนะครับ ห่อไว้ด้วย ห่อไว้ในกระดาษทรายสีดำ เพราะว่าสีดำจะเป็นสีที่ดูดแดดนะครับ แล้วก็อันดับที่ 4 ก็คือเราใส่ไว้ในสังกะสีนะครับ สังกะสีที่ใช้ทำหลังคานั่นแหละครับ มาดูกันนะครับว่าแบบไหนจะสุกดีกว่ากันนะครับ หรือว่าไม่สุกเลยนะครับ ค่อยมาดูกันตอนเย็น นี่วิธีที่ 5 นะครับ วิธีสุดท้ายคือเราใส่ไปในหินนะครับ ดูว่าจะมีปฏิกิริยาหรือว่ามีการสุกหรือเปล่านะครับ ค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม มีเสียงดังแป๊กแป๊กแป๊กด้วยนะครับ ความร้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเย็นเลยดีกว่า เวลาผ่านไปแล้วจะทำให้ไข่สุกได้หรือเปล่า มาดูกันครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงครึ่งแล้วนะครับ ตอนเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไข่กันเลยนะครับผม มาดูกันเลยนะครับ กับไข่ลูกแรกนะครับ นี่มาดูกับไข่ลูกแรกนะครับ โอ้ ไข่ร้อนมากๆ เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอกใส่นะครับ ดูว่ามันจะสุกหรือไม่สุกนะครับ ผลปรากฏว่าก็ยังไม่สุกนะครับ แต่มันก็มีขาวๆ มานิดนึงนะครับ เหมือนกับมันจะโดนความร้อนนิดนึงนะครับ ซีกหนึ่งนะครับ มาดูลูกที่สองเลยดีกว่าครับ ลูกที่สองเป็นไข่ที่อยู่ในแก้วนะครับ มาลองดูกันเลยครับ ผมจะเอาแก้วออก โอ้ย ร้อนมากเลยครับลูกนี้ เพื่อนๆ ร้อนมากเลยครับข้างในครับ มาดูกันครับ เฮ้ย มีลุ้น อุ้ย ดูครับ ไข่ที่อยู่ในแก้วนะครับ เป็นสีขาวหมดเลยครับ ไข่ที่อยู่ในแก้วเป็นสีขาวหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเทไปเทียบกับเบอร์ ผมจะเทไปเทียบกับลูกแรกเลยนะครับ อันนี้ลูกแรกนะครับ เรามาดูลูกที่สองที่อยู่ในแก้วนะครับ โอ้ย ลูกที่สองอยู่ในแก้ว เป็นสีขาวหมดเลยครับ มีความสุกนะครับ มาดูกัน ผมจะเทไปเทียบเลยนะครับ โอ้ย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นี่คือลูกที่อยู่ในแก้วนะครับ สุกนะครับ โอ้ย เป็นไข่ลวกเลยครับเพื่อนๆ ครับ มาดูอันที่สามเลยดีกว่า ที่สามนะครับ เป็นอยู่ในกระดาษทรายนะครับ อันที่สามอยู่ในกระดาษทรายนะครับ ผมจะแกะดูเลยนะครับ ยางเจอความร้อนเข้าไป ขาดเลยครับ ยางขาดเลยนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าไข่ข้างในจะเป็นยังไง มาดูนะครับ นี่ ดูนะครับเพื่อนๆ ครับ เดี๋ยวผมแกะก่อนนะครับ นี่ครับผม แกะออกมาแล้วนะครับ โอ้ มีความร้อนด้วยนะครับ มีความร้อนนะครับ มาดู มาดูครับ จากกระดาษทรายนะครับเนี่ย อุ้ย กระดาษทรายนะครับ โอ้ย จากกระดาษทรายก็สุกเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ ครับ นี่ มาดู โอ้ย กลายเป็นไข่ลวกหมดเลยนะครับ สรุปคือแก้วก็สุกนะครับ แล้วก็กระดาษทรายสีดำก็สุกนะครับ เพราะกระดาษทรายสีดำเนี่ย มันดูดแดดนะครับ มันดูดแสงแดดให้มารวมที่เดียวกันนะครับ ไข่ก็เลยสุกเลยนะครับ มาดูนะครับ ผมจะเทเทียบให้หมดเลยนะครับ เทใกล้ๆ กันดูครับ โอ้โห ดูครับเพื่อนๆ ครับ โอ้ย ดูเลยครับ ว้าว นี่ถ้าได้ข้าวต้มนะครับ อื้อหือ อร่อยเลยครับ มาดู มาดูอันที่ 4 กันเลยครับ อันที่ 4 นี้จะอยู่ในสังกะสีนะครับ อันที่ 4 นี้อยู่ในสังกะสีนะครับ ผมจะเอามือเข้าไปเลยนะครับ มาดูกันว่าอันที่ 4 ที่อยู่ในสังกะสีเนี่ย มันจะเป็นแบบไหนกัน มาลุ้นกันเลยครับเพื่อนๆ ครับ ตอก โอ้ ที่อยู่ในสังกะสีนี้ยังไม่สุกนะครับ แค่เหมือนกับจะโดนความร้อนนิดนึงเอง มาดู เดี๋ยวผมจะเทรวมไปเลยนะครับ นี่ มาดูความแตกต่างครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันทีหลัง เหลืออันสุดท้าย อันสุดท้ายก็คือ อยู่ในก้อนหิน มาดูกันนะครับ ว้าว ดูกันว่าจะสุกหรือไม่สุกนะครับ ที่อยู่ในก้อนหินนะครับ มาครับ มาตอกกันเลย ตอกกันเลยครับ มีความร้อนอยู่ข้างในนะครับ ผมรู้สึกได้เลยนะครับ อุ้ย สงสัยจะสุก อุ้ย สุกจริงๆ ด้วย กลายเป็นไข่ลวกเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆ ครับ โอ้โห นี่ครับ เราจะมาเทมันรวมกัน นี่ เป็นไงล่ะ สรุปได้ว่านะครับ การต้มไข่ด้วยแสงแดด การลวกไข่ด้วยแสงแดดนะครับ สรุปได้ว่า สุกสามแล้วก็ไม่สุกสองนะครับ ก็ลูกแรกที่ไข่เปล่าๆ ไม่สุกนะครับ ลูกที่ 2 ไข่ที่ครอบแก้วไว้สุกนะครับ ลูกที่ 3 ไข่ที่ห่อด้วยกระดาษทรายสีดำสุกนะครับ แล้วก็ลูกที่ 4 ลูกที่ 4 ไม่สุกนะครับ ห่อด้วยสังกะสี แล้วลูกที่ 5 ลูกที่ 5 ที่สุกก็คือ ใส่ไว้ในเม็ดทรายนะครับ เม็ดหินแบบนี้นะครับ มีความร้อนนะครับ เราจะได้ไข่ที่สุกเหมือนไข่ลวกเลยนะครับ เพื่อนๆ ครับ โอ้ย ดูเลยครับผม ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับช่องเด็กใต้ยุคใหม่ หัวใจเกษตร วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ